การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่ 76 จัวเสี่ยวเมา
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
เจิ้งท่านเดินตามอาจารย์ฝูออกไปข้างนอกจากประตูนี้ออกไปจะใกล้กับประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยฝั่งตะวันตก คนที่ใช้ประตูด้านนี้มีค่อนข้างเยอะดีที่อาจารย์ฝูไม่ได้จะไปข้างนอก ท่านเดินเลี้ยวไปใช้เส้นทางเล็กๆเดินเข้ามหาวิทยาลัยถึงแม้ว่าตอนนี้จะอยู่ระหว่างทางเดินเข้ามหาวิทยาลัย แต่คนที่อยู่ฝั่งนี้ก็มีจำนวนไม่น้อยที่รู้จักอาจารย์ฝูเจิ้งท่านไม่รู้ว่าถูกสายตากี่คู่ที่จ้องมาบางคนเดินผ่านไปแล้วยังพากันพูดถึงอาจารย์ฝูอยู่อีกเช่นนั่นแมวอาจารย์ฝูเหรอ ทำไมอาจารย์ฝูมีอารมณ์พาแมวมาเดินเล่นได้ล่ะ เป็นต้น หากอยากจะหลบสายตาคนพวกนี้ล่ะก็ง่ายนิดเดียวเดินออกอีกประตูหนึ่งแล้วใช้เส้นทางลูกรังที่ไม่ค่อยมีคนเดินไม่จำเป็นต้องมาใช้เส้นทางนี้เจิ้งท่านไม่เข้าใจว่าอาจารย์ฝูต้องการจะทำอะไรหรือต้องการจะบอกว่าแมวตัวนี้มีคนคอยหนุนหลังนะอีกทั้งคนที่หนุนหลังก็คืออาจารย์ฝูผู้ทรงอิทธิพลในมหาวิทยาลัยด้วย เจิ้งท่านคาดเดาจิตใจของอาจารย์ฝูไประหว่างที่เดินตามท่านเข้าไปในมหาวิทยาลัย ขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกแปลกใจที่เมื่อครู่ไปหาเสี่ยวจัวแล้วไม่พบหรือเสี่ยวจัวจะย้ายออกไปแล้ว ห้องนั้นเป็นห้องของอาจารย์ฝูก็จริง แต่ในเมื่อท่านให้เสี่ยวจัวอยู่ก็คงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องเอาคืน ยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวจัวเองก็เป็นนักศึกษาที่อาจารย์ฝูค่อนข้างให้ความสำคัญด้วยต้องยอมรับเลยว่าอาจารย์ฝูเป็นคนที่ดูมีบารมีมากขนาดที่เจิ้งท่านนั่งอยู่ข้างๆยังรู้สึกเกรงไปด้วย น่าสงสารเหล่านักศึกษาคณะฟิสิกส์ที่ต้องเจอท่านบ่อยๆจริงๆอาจารย์ฝูไม่ได้เอาแต่เดินมุ่งหน้าไปอย่างเดียวสักพักท่านก็นั่งลงบนเก้าอี้ยาวที่อยู่ข้างทางในซอยเล็กๆที่ค่อนข้างสงบ จากนั้นจึงเอามือตบตรงที่นั่งข้างๆแล้วมองไปทางเจิ้งท่านเป็นสัญญาณว่าให้มานั่งด้วยกันเจิ้งท่านจึงกระโดดขึ้นไปนั่งข้างๆอาจารย์ฝูด้วยความรู้สึกเกรงเห็นได้ชัดว่าอาจารย์ที่ต้องทำงานร่วมกับอาจารย์ฝูเหล่านั้นคงรู้สึกกดดันมากกว่าอาจารย์ท่านอื่นมากแน่ๆ หลังนั่งลงแล้วอาจารย์ฝูก็ไม่ได้พูดอะไรเอาแต่มองต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้า เจิ้งท่านสังเกตดูแล้วต้นไม้แถวนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ในมหาวิทยาลัยชูหัวมีต้นไม้แบบนั้นเยอะแยะดูจากท่าทางของอาจารย์ฝูแล้วหรือท่านจะมีเรื่องในใจอยู่ๆเจิ้งท่านก็รู้สึกว่าเป็นแบบศาสตราจารย์หลันก็ไม่ได้แย่ถึงนิสัยจะประหลาดไปสักหน่อยแต่อย่างน้อยมีอะไรก็พูดออกมาให้คนอื่นได้รู้ว่าคิดอะไรอยู่จะได้รู้ว่าควรจะรับมืออย่างไร แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่เป็นแมวแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องได้แล้วก็ไม่ต้องคอยหาเรื่องมาพูดคุยเพื่อสร้างบรรยากาศด้วยเวลานี้มีนักศึกษาปริญญาโทหลายคนของคณะฟิสิกส์กำลังจะไปกดเงินที่ทางเข้ามหาวิทยาลัยจึงได้เดินผ่านมาทางซอยเล็กๆนี้แล้วอยู่ๆพวกเขาก็ได้เจอกับอาจารย์ฝูที่นั่งอยู่บนม้านั่งข้างทาง ไหนว่าอาจารย์ฝูกลับไปพักผ่อนแล้วไงแล้วคนที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นใครนักศึกษาเหล่านั้นรู้สึกเซ็งอยู่ในใจเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาเดินเล่นและอาจารย์ฝูเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศจดจำนักศึกษาส่วนใหญ่ในคณะได้ดียิ่งไปกว่านั้นพวกเขาล้วนเป็นนักศึกษาที่วิจัยหัวข้อของอาจารย์ฝูด้วยแล้วยิ่งคุ้นเคยกันไปใหญ่นักศึกษาเหล่านั้นเลี้ยวโค้งมาแล้วถึงได้เห็นอาจารย์ฝูจะทำเป็นไม่เห็นก็คงไม่ทันแล้วทำได้แค่บากหน้าเดินเข้าไป เดิมทีจะแกล้งเดินผ่านหน้าไปเฉยๆแต่อาจารย์ฝูก็เงยหน้าขึ้นมาเสียก่อนอาจารย์เยี่ย สวัสดีครับอาจารย์เยี่ย นักศึกษาเหล่านั้นยิ้มแข็งๆส่งให้พร้อมกับเตรียมใจโดนสวด พวกเธอจะไปไหนกันอาจารย์ฝูถาม เงินทุนสนับสนุนเพิ่งจะออกครับเลยจะไปกดเงินแล้วก็จะไปเปิดใช้การทำธุรกรรมบนอินเทอร์เน็ตด้วยนักศึกษาคนหนึ่งตอบขึ้นแล้วยังพูดต่ออีกเพื่อให้ตัวเองไม่โดนด่า5 โมงกว่าธนาคารตรงประตูมหาวิทยาลัยก็ปิดแล้วคนก็เยอะด้วยตอนนี้พวกเราทำงานเสร็จพอดีเลยว่าจะรีบไปทำหน้าครับ อาจารย์ฝูพยักหน้าไปเถอะเอ๊ะทำไมวันนี้อาจารย์ฝูใจดีจังนักศึกษาเหล่านั้นส่งสายตากันแล้วรีบเดินออกมาเพราะกลัวว่าถ้าอยู่นานอาจารย์ฝูจะเปลี่ยนใจแล้วเรียกกลับไปสวดเจิ้งท่านพอเห็นเหตุการณ์นั้นก็รู้สึกสนุกเด็กพวกนี้ซวยจริงๆแอบออกมาก็มาเจอบอสใหญ่เข้าพอดีคงลังเลกันอยู่นานเลยสินะจริงๆเลยทำอย่างกับฉันเป็นนางมารร้ายอย่างนั้นแหละอาจารย์ฝูพูดเบาๆเจิ้งท่านหันไปมองอาจารย์ฝูท่านดูเศร้าๆอาจารย์ฝูหันกลับไปมองแมวที่นั่งอยู่ข้างๆอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ได้เงียบใส่อีกแล้วได้ยินมาว่าใบคนเวอร์9แฉกนั่นแกหามาให้เสี่ยวจัวเหรอเป็นแมวที่น่ารักจริงๆอาจารย์ฝูพูดพลางเอามือลูบหัวเจิ้งท่านเจิ้งท่านไม่ชอบให้ใครมาลูบหัวแต่ถ้าเป็นอาจารย์ฝูหลักก็อดทนหน่อยแล้วกัน อย่างไรเสียท่านก็เคยช่วยแก้แค้นให้เด็กน้อยคนนั้นแข็งแรงดีเป็นเด็กผู้ชายเสี่ยวจัวตั้งชื่อเล่นให้ลูกว่าเสี่ยวเมาที่แปลว่าแมวน้อยด้วยเรียกจัวเสี่ยวเมาอาจารย์ฝูพูดเรื่องชื่อเล่นนั้นมีการตั้งกันไปต่างๆนานาทั้งดอกไม้นกปลาแมลงทองหินดินไม้หรือจำพวกชื่อสัตว์ที่ทรงพลังอย่างเสือหรือมังกร อะไรก็แล้วแต่มีการคิดค้นคำที่ทำให้ฟังดูแล้วมีความแปลกใหม่บางชื่อไม่ได้มีความหมายเด่นอะไรแต่ฟังดูแล้วเจ๋งขณะเดียวกันชื่อเล่นนั้นก็เป็นตัวสะท้อนถึงความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกด้วยแต่เจิ้งท่านไม่มีชื่อเล่นหรืออาจจะเคยมีแต่พ่อแม่ไม่ค่อยเรียกเขาจึงไม่รู้ว่ามี บางครั้งเจิ้งท่านก็รู้สึกอิจฉาคนที่มีชื่อเล่นถึงแม้บางครั้งชื่อเล่นจะฟังดูไม่ไพเราะแต่ก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่เป็นเหมือนชิ้นส่วนของความทรงจำทำให้ดูใกล้ชิดสนิทสนมกันดีจัวเสี่ยวเมาเหรออยากเห็นหน้าจริงๆเพิ่งจะเกิดได้ไม่นานจัวเสี่ยวเมาคงไม่เหมือนเด็กแสบพวกนั้นที่ชอบไล่จับหางหรอกนะเจิ้งท่านจำได้ก่อนที่จัวเสี่ยวเมาจะเกิดเขายังเคยเอาหน้าไปแตะท้องของเสี่ยวจัวเลยพอพูดถึงจัวเสี่ยวเมาใบหน้าของอาจารย์ฝูก็ดูอ่อนโยนลงไม่น้อยเหมือนกำลังพูดถึงลูกของตัวเอง ไว้ถึงเวลาฉันจะอุ้มมาให้แกดูนะแล้วก็จะได้ให้เขารู้ถึงที่มาของชื่อตัวเองด้วยมารู้จักพี่ดำที่แม่ของเขาพูดถึงอยู่บ่อยๆอาจารย์ฝูเล่าถึงจัวเสี่ยวเมาให้ฟังหลายเรื่องเช่นตอนจะคลอดทุกคนกังวลมากเพราะหลายคนคิดว่าเด็กคนนี้ไม่น่าจะแข็งแรงคนที่รู้จักเสี่ยวจัวต่างก็เป็นกังวลกันหมดจนเด็กคลอดออกมาหลังจากได้รับการตรวจอย่างละเอียดแล้วทุกคนถึงได้วางใจ อาจารย์ฝูบอกว่าจี้ที่มีใบโคนเวอร์9แฉกนั้นเสี่ยวจัวให้จัวเสี่ยวเมาใส่ไว้อีกทั้งเท่าที่ฟังเสี่ยวจัวพูดคือต้องการให้ลูกใส่ติดตัวไปตลอดจะไม่มีจี้อย่างอื่นเข้ามาแทนที่แต่อาจารย์ฝูเอาแต่พูดเรื่องจัวเสี่ยวเมาไม่มีพูดถึงเสี่ยวจัวเลยสักนิดแล้วเสี่ยวจัวล่ะไม่กลับมาแล้วเหรอทำไมเป็นอาจารย์ฝูที่จะอุ้มจัวเสี่ยวเมามาหาเขาไม่ใช่เสี่ยวจัวอุ้มมาล่ะแล้วตอนนี้ทั้งแม่และเด็กอยู่ที่ไหนกันเจิ้งท่านหันหน้าไปฟังบรรยากาศรอบตัวก็ไม่ได้ดูเกรงเหมือนเมื่อครู่แล้วบวกกับเป็นเรื่องที่เขาสนใจด้วยทำให้คนกับแมวดูเข้ากันได้ดีต่อให้เป็นคนที่ได้แต่พูดอยู่ฝ่ายเดียวและแมวได้แค่นั่งฟังก็ตามขณะที่อาจารย์ฝูเล่าเรื่องจัวเสี่ยวเมาท่านก็ได้แอบสังเกตแมวตัวนี้ไปด้วยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ส่งเสียงอะไรออกมาเป็นการขานรับแต่ก็ทำให้รู้สึกว่ามันกำลังฟังอยู่และฟังเข้าใจด้วยไม่แปลกที่ศาสตราจารย์หลันจะระเบิดอารมณ์ใส่เหรินชงเพราะเรื่องของแมวตัวนี้อาจารย์ฝูไม่เหมือนพี่เลี้ยงที่คอยดูแลทำความสะอาดบ้านของเสี่ยวจัวก่อนหน้านี้ที่รังเกียจแมวดำต่อให้พอจะรู้มาว่าแมวตัวนี้นิสัยประหลาดก็ตามท่านก็ไม่ได้แสดงอาการแปลกใจอะไรมากกว่าจะเดินมาถึงทุกวันนี้ได้ท่านต้องเจอเรื่องแปลกพิสดารมามากมายเรื่องแค่นี้มันเล็กน้อยไม่รู้ว่าหากอาจารย์ฝูรู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในร่างแมวตัวนี้เป็นมนุษย์ท่านจะคิดอย่างไรต่อไปแกก็ระวังคนให้ดีละอย่าให้ถูกจับตัวไปอีกอาจารย์ฝูพูดเจิ้งท่านเชิดใบหูไปด้านหลังคงไม่แล้วแหละครั้งเดียวพอเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นบรรยากาศเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งอาจารย์ฝูก็ถอนหายใจ มนุษย์นั่นนะแบ่งเป็นสองประเภทคือคิดตกกับคิดไม่ตกออกมาเดินเล่นกับแกทำให้ฉันคิดเรื่องบางเรื่องได้ช่างเถอะคนเรามันไม่เหมือนกันมันคงมีเรื่องที่พวกเขาต้องทำฉันก็ไม่อยากยุ่งด้วยแล้วเจิ้งท่านไม่คิดว่าตัวเองไปทำอะไรไว้จนทำให้อาจารย์ฝูคิดได้ขึ้นมาและก็ไม่รู้ว่าท่านคิดอะไรได้พอเห็นอาจารย์ฝูลุกขึ้นเตรียมจะเดินต่อเจิ้งท่านจึงลุกขึ้นตาม ช่วงนี้ไม่ต้องไปที่นั่นหรอกนะพวกเขาไม่อยู่หรอกอาจารย์ฝูพูดก่อนไปอาจารย์ฝูไม่รู้ว่าแมวตัวนี้จะเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองพูดไหมแต่ก็ลองพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดออกไปดูห้องตรงที่พักบุคลากรฝั่งตะวันตกไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วตัวท่านเองจะเข้าไปพักผ่อนบ้างเป็นบางครั้งเช่นไปนอนกลางวันเวลาที่จะไปก็ไม่แน่นอนและก็ไม่ได้ไปทุกวันถ้าแมวตัวนี้ไปก็จะไม่มีคนเปิดประตูให้แมวกับคนเดินกลับทางเดิมแล้วแยกกันตรงปากทางอาจารย์ฝูเดินไปทางที่พักบุคลากรฝั่งตะวันตกส่วนเจิ้งท่านเดินกลับบ้าน เมื่อกลับถึงในเขตที่พักของตัวเองแล้วเจิ้งท่านก็เห็นเสี่ยวฮวากำลังแบกเด็กน้อยเดินเล่นอยู่ในสนามหญ้าเด็กคนนั้นอาศัยอยู่ที่นี่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นอนุบาลอาศัยอยู่ตึกเดียวกับครอบครัวของเสี่ยวฮวาสิ่งที่เด็กคนนี้ชอบที่สุดก็คือการได้นั่งบนหลังของเสี่ยวฮวาแล้วให้เสี่ยวฮวาเดินไปรอบๆเขตที่พักทำเอาเด็กคนอื่นๆอิจฉาตาร้อนกันเป็นแถวๆถึงแม้เสี่ยวฮวาจะค่อนข้างเชื่องแต่ก็ใช่ว่าจะให้ใครขี่หลังก็ได้พอเห็นเด็กน้อยที่กำลังมีความสุขหลังจากได้ขี่หลังเสี่ยวฮวาแล้วก็ทำให้เจิ้งท่านอดที่จะนึกถึงจัวเสี่ยวเมาที่อาจารย์ฝูพูดถึงเมื่อครู่ไม่ได้ ถ้าอีกหน่อยจัวเสี่ยวเมาอยากขี่หมาหลักก็คงต้องลำบากเสี่ยวฮวาแล้วล่ะ อย่างไรเสียเสี่ยวฮวาก็ตัวใหญ่การได้พาเด็กน้อยวิ่งเล่นรอบๆมันก็ดูจะมีความสุขดีขณะที่กำลังคิดอยู่นั้นเจิ้งท่านก็ได้ยินเสียงแตรรถพอหันไปดูก็เห็นรถของเว่ยเหลิงเว่ยเหลิงยื่นแขนออกมานอกหน้าต่างพลางโบกมือเรียกให้เจิ้งท่านขึ้นรถนี่เตรียมจะไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่แล้วเหรอเจิ้งท่านวิ่งเข้าไปแล้วกระโดดเข้าไปทางหน้าต่างรถที่ถูกเปิดออกจากนั้นจึงหันไปมองเว่ยเหลิงที่นั่งอยู่ตรงฝั่งคนขับไปหอกลางคืนกันฉันโทรบอกพ่อนายแล้วเขาบอกให้มารับได้เลยเดิมทีเจิ้งท่านคิดว่าครั้งนี้เขาจะต้องไปทำภารกิจเอาเครื่องดักฟังไปติดแต่ระหว่างทางไปหอกลางคืนเว่ยเหลิงได้พูดอะไรออกมายืดยาวมีเรื่องอื่นอีกเหรอดังนั้นเรื่องที่เว่ยเหลิงพูดถึงเครื่องดักฟังก่อนหน้านี้ก็แค่อย่างเชิงหรอมันชักจะซับซ้อนไปใหญ่แล้วแต่มาคิดดูดีๆก็จริงนะเครื่องดักฟังเครื่องแรกของโลกสมัยยุค 60 ที่คณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐสหภาพโซเวียตภูมิใจนักภูมิใจหนาทุกวันนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านของเล่นเด็กในต่างประเทศสงครามการดักฟังพวกเย่ห้าวคงจะเล่นกันจนชินแล้วหากจะดักฟังจริงๆระดับความสามารถของพวกเย่ห้าวนั้นทำได้สบายๆไม่ต้องมาใช้แมวอย่างเขาหรอกแต่เรื่องอื่นที่ว่ามันคือเรื่องอะไรกันล่ะ ตอนต่อไปย้อนอดีตตอนที่ 77 มาสิมาแต่งตัว
กดติดตามและให้กำลังใจได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ